อืม อืมพี่น้อง กำลังพอดีสำนี่เห็ดเผาะ ต้องจูบก่อนพี่น้องอันดับแรก อืม โอ้พี่น้องแซ่บๆเลย อร่อยน้ำจิ้มซีฟู้ด อืม สบายดีนะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคน มื้อนี้ก็มาพอกับบ่าวพรอีก คือเก่าพี่น้อง มื้อนี้บ่าวพรได้แกงเห็ดเผาะมาฝากพี่ฝากน้องมื้อนี้ แกงเห็ดเผาะของฝากเอามาแต่บ้านพี่น้อง ซื้ออยู่ในลานสองเมก หลายคักแม่บ้านเพิ่นว่าเห็ดเผาะ แล้วก็มีไข่ลูกพี่น้อง นี่ไข่ลูก ไข่เวียดนามเพิ่นว่า ไข่ลูกพี่น้อง ผักหอมแกบ มีผักกะโลน ต้มหน่อไม้พี่น้องหน่อไม้ต้ม บ้านเฮาเอามาแต่บ้านพุ่น มาพี่น้องแซ่บๆน้องกันมื้อนี้กับบ่าวพร คือเก่าพี่น้องก่อนสิกินก็ขอฝากในเด้อพี่น้องซองฝากช่องบ่าวพรพอกะเทิน ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกัน แล้วก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนที่เขามาเบิ่งมาส้ม มามาพี่น้องมาวันนี้ ต้องเบาหลายเนาะพี่น้อง กินข้าวสวยน้ำบ่าวพรคือเก่ามื้อนี้ กับข้าวเหนียว คือเก่า ติ๊บเก่านี่พี่น้อง มามาพี่น้องมามื้อนี้มาสดแกงเห็ดเผาะน้ำบ่าวพร เพราะว่าพี่น้องทั้งไก่พี่น้องทั้งไก่เนาะ ในประเทศหรือว่าต่างประเทศพี่น้อง ลองแกงเห็ดเผาะนี่ก่อน บ่ได้กินมา เป็นแต่ปีกายพุ่นพี่น้อง ได้กินปีละเทื่อมาอยู่กรุงเทพนี่ มาพี่น้องคำแรกแห่งมันเพื่อพี่เพื่อน้อง อืม แซ่บพี่น้อง อืม เห็ดเผาะอ่อนจ้ะพี่น้อง กำลังพอดีจ้ะเนี่ย หอมห่วยๆเลย อืม อืมพี่น้อง กำลังพอดีส่ำนี้เห็ดเผาะ แซ่บ หลายอาหารบ้านเฮาอีกคือเก่ามื้อนี้ อืม มันหอมพี่น้อง หอมมันเป็นเอกลักษณ์ของมันเห็ดเผาะนี่ อืม ของกินบ้านเฮานี่ว่าราคาถูกบ่ได้ถูกเลยพี่น้องเอ้ย ราคาห้าหกร้อยพู้น โลหนึ่ง อืม แม่บ้านเพิ่นแกงใส่ใบเหมา ใบเหมาสม ใส่ผักกะแยงแหน่โอ้หอมพี่น้อง มีผักติ้วแกงใส่ผักติ้วก็แซ่บพี่น้อง หืม หน่อไม้ต้ม หน่อไม้ต้มพี่น้อง หน่อไม้ต้มก็แซ่บ อืม แซ่บสมราคาเป็นอยู่พี่น้อง ลองเมืองไข่ลูกกันพี่น้องบัดนี้ อืม กินไข่ลูกให้แซ่บ น้ำมันนี่อย่าถิ่มเด้อพี่น้อง เขาเอิ้นว่าน้ำนัวมัน อืม โอ้พอดีเด้อพี่น้องซ้ำนี่ กำลังวนๆเลย นี่ ไข่ลูกพี่น้อง ต้นเลย ใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ด มาพี่น้อง แซ่บน้องกัน อืม แซ่บพี่น้อง อืม โอ้คักพี่น้อง อีกจักหน่วย อืม อันดังแหนบ ต้องจูบก่อนพี่น้องอันดับแรก อืม น้ำนัวมัน อืมพอดีเลยสนิพี่น้อง อืม โอ้พี่น้องแซ่บๆเลย อร่อยน้ำจิ้มซีฟู้ด อืม อื้อหือ อืม โอ้แซ่บพี่น้อง แซ่บ ไหลของฝากมาแต่หวาน ไหลไข่ลูกแกงเห็ดเผาะพี่น้อง โอ้ เขาทาอยู่มื้อนี้อาหาร ฮะสำหรับคลิปนี้บ่าวพรก็สิเอาไว้จำนี้แหละก่อนอื่นก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เมื่อจุกุสุคนที่เขามาเบิ่งมาส้ม คลิปบ่าวพรมาแต่ต้นจนจบเนาะพี่น้อง โอ้ยังวัด บ่าวพรก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไว้จำนี้แล้วพี่น้องพอกันไหมคลิปนะ สบายดี